รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี ทิปปี้ฮิวใจสัปดาห์นี้ ทิปจะพาคุณผู้ชมมาพักผ่อน และทำกิจกรรมดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่ดีต่อใจ เพราะทิปเชื่อว่าการได้หยุดพักดูแลและให้เวลากับตัวเองบ้าง จะช่วยปรับสมดุลทั้งกายและใจให้มีพลังและดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ เพราะการฮีลใจไม่ได้มีแบบเดียว เลือกแบบที่ใช่ มีความสุขได้ง่ายๆ มีความทุกข์ให้น้อยลงค่ะ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี ทิปปี้ฮีลใจ สวัสดีค่ะ พบกันในรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี ทิปปี้ฮีลใจนะคะ วันนี้ค่ะ ทิปอยู่ที่โรงแรม The Saint Regis Bangkok นะคะ และตอนนี้ทิปอยู่ที่ชั้น สิบห้า ของโรงแรมค่ะ ไม่ได้จะชวนคุณผู้ชมมาว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมมาสถานที่ที่ทิปมาฮิวกายแล้วก็ฮิวใจ ซึ่งเขาตั้งอยู่ที่ชั้น สิบห้า ของโรงแรมแห่งนี้ค่ะ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตามทิปไปเลยค่ะ Longevity Hub by Clinique La Prairie ศูนย์ดูแลสุขภาพระดับ Ultra Luxury จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บนพื้นที่ชั้น สิบห้า ของโรงแรม The Saint Regis กรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างประสบการณ์การดูแลแบบองค์รวมเฉพาะรายบุคคล ผ่านแผนโปรแกรมดูแลสุขภาพ และการชะลอวัยอย่างมีแบบแผนค่ะ และตอนนี้นะคะ ทิพย์ก็อยู่กับคุณเมย์ซึ่งเป็นผู้จัดการของ Longevity Hub by Clinique La Prairie ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทิพย์
ค่ะ พูดชื่อที่นี่ ทิพย์รู้สึกว่ามันคุ้นๆมากเลยค่ะพี่เมย์ by Clinique La Prairie ชื่อเหมือนกับสปาแล้วก็ Wellness ที่ระดับโลกที่ตั้งอยู่ที่เมืองมองเทรอประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้เกี่ยวข้องอะไรกันไหมคะ
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เราเป็นสาขาแรกของ คลินิกลาพารีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เป็น ultra luxury สาขาแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยค่ะ
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาคนไทยอยากที่จะไปดูแลเรื่องของสุขภาพ คือต้องบินไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาตั้งอยู่ในประเทศไทยเป็นที่แรกเลยที่เขามีสาขาอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วกลางเมืองด้วย
ใช่สะดวกสบายมากเลยค่ะ
อืม ค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยบริการอะไรต่างๆ มันจะเหมือนกับที่เวลาเราไปที่สวิสเลยไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณทิพย์ก็โปรโตคอลทุกอย่างนะคะของที่นี่ก็ได้รับการดูแลจากสวิตเซอร์แลนด์โดยตรงเลยจาก Clinique La Prairie ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยตรงเลยค่ะที่นี่เราก็จะให้ความสำคัญหลักๆสามด้านด้วยกันนะคะนะคะ
อืม
longevity แล้วก็ aesthetic แล้วก็ well-being ค่ะ
เอออย่างคำว่า longevity นี่ต้องถามเลยเพราะว่าเป็นชื่อของ hub เลย แล้วเราจะได้ยินบ่อยมากว่าปัจจุบันนี้คนเน้นเรื่องของ
ใช่ ค่ะ
longevity จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะพี่เมย์
ลองโอ้ค่ะใช่เลยตอนนี้ longevity ก็คือการดูแลสุขภาพให้มีความแข็งแรงมีอายุที่ยั่งยืนพร้อมๆกันเราก็ต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอกเพื่อคงความอ่อนเยาว์ไว้ให้ได้นานที่สุดค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยคนอายุยืนขึ้นแต่ไม่ใช่เพียงแค่อายุยืนต้องอายุยืนแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
longevity คือที่ที่จะทำให้เราได้มีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
มีอายุที่ยืนยาวอ๋อ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะคุณทิพย์
ค่ะ อย่างที่สอง aesthetic อ่าอันนี้อาจจะคุ้นหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ aesthetic ก็จะดูแลเรื่องความสวยงามจากภายนอกผิวพรรณน่ะนะคะแล้วก็ทำให้เราสวยทั้งภายในและภายนอกแบบครบวงจรเลยค่ะ
อืม คือ longevity เราดูแลจากภายในละ
ใช่
aesthetic เราดูแลภายนอกด้วยเออ
ภายนอกด้วย
นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ว well being ล่ะคะ
ค่ะ well-being นอกจากเราดูจากภายในภายนอกแล้วเราก็ยังดูในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยค่ะคุณทิพย์
อื ม
เราต้องให้มีความสุขจากข้างในจากจิตวิญญาณอารมณ์ถูกต้องเลยค่ะทรีทเมนต์นวดที่นี่ของเราเราก็มีทั้งผสมผสาน
อารมณ์ ต่างๆอืม
singing bowl เข้าไปด้วยแล้วก็เรื่องของเพลงที่เราคัดสรรมาอย่างดีให้เข้ากับ
อืม
mood ของเราในช่วงของแต่ละวันค่ะคุณทิพย์ทำให้เราได้
อืม
relax มากขึ้นค่ะ
เออดังนั้น สาม อย่างนี้เป็นเหมือน สาม เสาหลักของที่ Longevity Hub ที่จะดูแลคนที่เขาเดินเข้ามา
ใช่เลย ถูกต้องค่ะ ใช่
ร่างกาย อารมณ์ จิตใจทุกอย่างเลย
ถูกต้อง
เวลาที่เราเข้ามาถึงที่นี่แล้วค่ะเราจะได้รับบริการอะไรก่อนเลยคะ
ค่ะ ต้องเจอคุณหมอค่ะคุณทิพย์ใช่เพราะว่าเราต้องให้คุณหมอเขาจะช่วยดูว่าเราร่างกายของเราจริงๆแล้วขาดอะไรแล้วเราก็จะได้ออกแบบโปรแกรมเฉพาะส่วนบุคคลให้กับลูกค้าท่านนั้นค่ะก็จะได้เพื่อที่ผลลัพธ์ที่ได้ตามความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านค่ะ
ต้องเจอคุณหมอ อืม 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 งั้นเดี๋ยววันนี้ทิพย์จะขอให้พี่เมย์พาทิพย์ไปเจอกับคุณหมอ เพื่อที่จะดูว่าอ้าวแล้วอย่างทิพย์เนี่ย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
มันมีอะไรที่มันจะต้องดูแลเพื่อที่จะสวยอย่างยั่งยืน <laughs> หรือว่าแบบแก่ไปแล้ว แต่ก็ยังดูสุขภาพดีอยู่นะคะงั้นเดี๋ยวเจอคุณหมอค่ะ
ได้เลยค่ะคุณทิพย์เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณหมอนิว คุณหมอสวยมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าแค่เจอหน้าคุณหมอทิพย์ก็จะสวยขึ้นแล้ว <laughs> นะคะ
วันนี้เป็นมายังไง อยากจะดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วสุขภาพโดยรวมของทิพย์ก็ดีค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็เลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ จะมีอยู่นิดเดียวค่ะคุณหมอนิว คือทิพย์อาจจะเป็นภูมิแพ้ยิ่งถ้าเวลาเจอฝุ่นพี
อ่า
เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะ ทั้งไอบางทีก็มีผื่นขึ้น อันเนี้ยเป็นปัญหานิดนึง
อ่าเรื่องภูมิแพ้จริงๆเรื่องภูมิแพ้ของเราค่ะเรามีหลายทรีทเมนต์ที่สามารถช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้
ค่ะ อืม
อันนึงนะคะที่แขกของเราส่วนใหญ่มักจะถามหาก็คือตัว
อืม
ไอ วี Infusion ค่ะเป็นวิตามิน
อื ม
drip จากสูตรของทางสวิตเซอร์แลนด์ค่ะจากคลินิก
อ๋อ
La Prairie สวิตเซอร์แลนด์จาก main hub ของเราเลยซึ่งวิตามินตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันลดเรื่องอาการเป็นหวัดยิ่งตอนนี้กำลังเข้าหน้าฝนแล้วก็มีปัญหาเรื่อง
อืม
พี เอ็มสองจุดห้า
อืม
อันเนี้ยช่วยได้มากๆเลยค่ะของคุณทิพย์ถ้ายิ่งมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หมอว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์ของเราได้
อา ค่ะ เอออย่างทิพย์เคยได้ยินมาว่ามันจะมีการเข้าออกซิเจน chamber ด้วยที่จะช่วยในเรื่องของการได้ออกซิเจนมากขึ้นแล้วก็ช่วยเรื่องภูมิแพ้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยส่วนของเราเนี่ยเราเรียกว่า
อืม
Oxygen Therapy แต่จริงๆแล้วจะเป็น
อืม
Hyperbaric Oxygen Therapy เป็นการรักษาโดยใช้ออกซิเจนที่มีความเข้มข้นสูงในห้อง
อืม
แรงดันบวกค่ะ ข้อดีก็คือเวลาที่เราหายใจเข้าได้รับออกซิเจนที่ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการไหลเวียนของออกซิเจนที่มากยิ่งขึ้นออกซิเจนที่มากขึ้นจะเพิ่มการทำงานของระบบประสาทให้ระบบประสาทเราทำงานได้ดีขึ้น
อืม แล้วอย่างอีกอันหนึ่งค่ะก็คือทิพย์จะออกกำลังกายเป็นประจำบางทีออกกำลังกายแล้วมันก็มีเหมือนกันแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือบางทีมันล้าค่ะมันมีอะไรที่พอจะช่วยฟื้นฟูให้ทิพย์ได้ไหมคะหลังออกกำลังกาย
อ่า ได้ค่ะของที่เราจะมีเป็นเครื่อง cryotherapy ค่ะ cryo แปลว่าความเย็น therapy แปลว่าการรักษา
อืม
รวมกันก็คือเป็นการรักษาด้วยความเย็นคือเราเป็นห้องเลยเป็น chamber
เออ
อุณหภูมิของเราค่อนข้างที่จะคงที่กว่าสามารถรักษาพร้อมกันทีเดียวหัวจะหลดเท้าได้เลยลดอาการบาดเจ็บลด
อ๋อ อื
อาการบวมแล้วก็ฟื้นฟูการบาดเจ็บหลังจากการที่เราออกกำลังกายได้
ม โอ้โหนี่ครบวงจรเลย
แล้วก็อีกอันนึงวันนี้หมอว่ามีอีกทรีทเมนต์หนึ่งที่หมออาจจะพอแนะนำให้ได้ของที่เราเองก็จะมีการฝึกหายใจหรือเราเรียกว่า
ค่ะ อืม อ๋อ
breathing exercise ทางที่เราเนี่ยก็จะมีคุณเทเรซ่านะคะเป็น longevity coach สอนเรื่องการหายใจเพื่อสามารถจะไปช่วยคุณทิพย์ได้
อืม โอ้คือการหายใจนี่มันสำคัญมากเลยใช่ไหม่คะคุณหมอดีเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ทิพย์จะได้ไปฝึกหายใจให้ถูกวิธีด้วยค่ะ
ใช ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มต้นดูแลสุขภาพและทำกิจกรรมอื่นๆกันนะคะ ทาง Hub ก็จะมี Longevity Coach ที่คอยให้คำปรึกษาในทุกขั้นตอน เพื่อการดูแลที่ดีที่สุดค่ะ และหนึ่งในกิจกรรมที่วันนี้ทิพย์จะทำนั่นก็คือการเตรียมร่างกายและจิตใจด้วย breathing exercise หรือการฝึกลมหายใจนั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทิพย์อยู่กับ Longevity Coach นะคะ ที่จะมาบอกเรื่องที่ใกล้ตัวกับเรามากๆค่ะคุณผู้ชม แต่เชื่อไหมคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะทำผิดอยู่ทุกวัน ถ้าวันนี้เราทำสิ่งนี้ถูกทั้งร่างกายและจิตใจของเราจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเทเรซ่าค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องของการหายใจค่ะเราก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้เราก็หายใจอยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ
แต่การหายใจที่ถูกวิธีมันส่งผลดีกับสุขภาพมากเลยเหรอคะ
ค่ะ คือปกติอะค่ะ คนเหมือนจะหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
อืม
วันนี้เราจะฝึกการหายใจให้กล้ามเนื้อ
อืม
เราแข็งแรงนะคะ กล้ามเนื้อท้องแล้วก็กล้ามเนื้อกระบังลมนะคะให้แข็งแรงขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วประโยชน์ของการที่ถ้ากระบังลมเราแข็งแรงกล้ามเนื้อเราแข็งแรง
อืม ค่ะ
จะมีประโยชน์ไงคะ
ก็คือเราจะฝึกให้เรามีสติมากขึ้นนะคะให้เราผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็จะให้เรามีเหมือนจะมี circulation ได้ดีขึ้น
อา การไหลเวียนต่างๆขอ่งโลหิตออกซิเจนในเลือดอะไรต่างๆทุกอย่างจะดีขึ้น
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนั่นเอง
ใช่ถูกต้องค่ะ
วิธีการต้องทำยังไงคะอ่ะเดี๋ยวให้โค้ชสอนนะคะแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านลองทำไปพร้อมๆกันด้วยเลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะนั่งท่าแบบนี้ค่ะ นั่ง
ค่ะ
สบายๆนะคะ จะนั่งบนกระดูกก้นถ้าได้เราก็นั่งให้
อืม
posture ให้เรา
หลังตรงอืม
นั่งตรงหลังตรงใช่ค่ะ จะเอามือนะคะ จับตรงช่วงซี่โครงของเรา
อ่าก็คือด้านใต้ตรงนี้เหมือนใต้ราวนม
จะอยู่บนนี่เลย ใช่ถูกต้องค่ะก็คือจับให้สบายๆนะคะผ่อนคลาย
อืม ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าเกร็งคอเกร็งไหล่ค่ะ จะหลับตานะคะ ถ้าได้ก็หายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกยาวๆทางปาก รู้สึกว่าซี่โครงของเรา
ขยาย
ขยายนะคะ แล้วก็ตอนเราหายใจออกทางปาก ลองหายใจออกยาวๆทางปาก แล้วรู้สึกว่าเรา connect ตรงช่วงหน้าท้อง รู้สึกว่าซี่โครงของเราก็จะ contract ยุบ ดีค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ที่รู้สึกว่าเราไม่เคยได้หายใจเต็มเต็มปอดหรือเต็มท้องแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เลยอะ
ใช
ถ้าไม่ได้ฝึกเพราะในการใช้ชีวิตของเรา
่ ใช่ อืม
เราพูดหรืออะไรต่างๆทุกอย่างมันต้องเร็วไปหมด
ค่ะ
อันนี้ความรู้สึกคือเหมือนมันสัมผัส อากาศอ่ะมันค่อยๆผ่านเข้าไป
อื ม
แล้วก็กระบังลมขยายขึ้นมา
ค่ะ
พอเวลามันยุบลงอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันสดชื่นอะ
ค่ะใช
ไม่กี่วินาทีมันก็รู้สึกสดชื่นได้เลยเหรอคะ
่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเราจะรู้สึกว่ารู้สึกผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะช่วยเรื่องสันหลังของเราด้วยนะคะ
อืม
คนที่มีอายุหรือว่าคนที่มีโรคที่เป็น Office Syndrome ที่เกร็งที่มี chronic pain ที่ปวดไหล่ปวดคอก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะค่ะ
ค่ะ เรารู้สึกด้วยค่ะว่ามันสดชื่นขึ้นมันเหมือนมันได้พลังขึ้นมาเลยอะแล้วจิตใจก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายด้วย
อืม อืมใช่ ดีค่ะ
ตอนนี้ทิพย์ก็รู้สึกว่าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจทิพย์พร้อมแล้วสำหรับการที่จะไปรับทรีทเมนต์
ค่ะ อืม
พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าทิพย์จะอาสาพาไปดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และทำเวิร์กช็อปม็อกเทลเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ Longevity Bar ซึ่งนอกจากม็อกเทลที่สดชื่นแล้ว ก็ยังมีชาสมุนไพรอุ่นๆ ที่ช่วยให้เราผ่อนคลายด้วยค่ะและทิพย์ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการที่จะดูแลตัวเองแบบครบจบในที่เดียว เริ่มต้นจาก Treatment ไอ วี Drip Immunity Oxygen Therapy Cryotherapy
เดี๋ยวจะเข้าไปนี้นะคะ ลบร้อยสิบองศา สามนาทีค่ะ
และปิดท้ายที่ Facial Treatment ที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้แลดูอ่อนเยาว์และแลดูกระจ่างใสอีกด้วยค่ะหลังจากที่ทิพย์ได้ดูแลร่างกายที่ Longevity Hub by Clinique La Prairie แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันสดชื่นแล้วมันก็ผ่อนคลายมากๆด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปบูสต์ร่างกายกับสิ่งดีๆกันต่อด้วยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพตามทิพย์มาเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทุกท่านที่มารับบริการที่นี่นะคะ หลังจากทำทรีทเมนต์เสร็จก็จะได้รับการเสิร์ฟชาค่ะ แต่บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มาได้ชาตัวนี้มาอีกวันหนึ่งเป็นชาอีกตัว มีความหมายที่สำคัญซ่อนอยู่ค่ะ คุณเทเรซ่าค่ะ
ค่ะ
ชาแต่ละตัวต่างกันคุณสมบัติเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะแต่ละตัวก็จะมี มีประโยชน์นะคะหลายประโยชน์เนาะช่วงเวลาตอนเช้าเราก็จะมีเสิร์ฟเป็นชาชนิดหนึ่งช่วงเวลาตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นก็จะ
อืม อืม แตกต่างกันไป
แตกต่างกันใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างตอนเช้านี่เป็นชาอะไรคะ
อืม ตอนเช้าก็จะเสิร์ฟเป็นชา Osmanthus Tea นะคะ Osmanthus Tea จะทำให้อ่าทำให้เรื่อง detox ของเราได้ทำงานได้มากขึ้นนะคะดีขึ้นแล้วก็เรื่องอาการย่อยอาหารด้วยค่ะก็คือช่วงเช้าก็จะแนะนำตัว
อ่า อืม
Osmanthus Tea
หรือว่าชาหอมหมื่นลี้นี่เองเออ
ใช่หอมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเป็น
ค่ะ
cooling effect ทำให้ร่างกายของเรารู้สึกเอ่อเย็น
อื
ขึ้นด้วยค่ะ
ม
รู้สึก cooling ค่ะอืม
ค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมารับบริการช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจะได้รับการเสิร์ฟเป็นชาตัวนี้นั่นก็คือ
อืม ค่ะ ตัวนี้เป็น turmeric กับ ginger tea ค่ะชาตัวนี้จะช่วยเรื่อง
อ่า
detox เหมือนกัน แล้วก็จะช่วย boost immunity ค่ะคุณทิพย์ใช่
โอ้สร้างต้านก็คือช่วยสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายด้วยอ่าแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มารับบริการในช่วงเย็นเป็นต้นไปล่ะคะจะได้รับชาอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จะเป็น butterfly tea tower tea ใช่
อัญ ชัน ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่ามาในช่วงเวลาที่ต่างกันก็จะได้รับชาที่เหมาะสมกับช่วงเวลาของวันนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่มาใช้บริการ
อืม อืม ค่ะ
ยังจะมามีกิจกรรมในการชงชาที่ Longevity Bar แห่งนี้ได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยววันนี้ทิพย์ลองได้ไหมคะว่าถ้าเกิดมาแล้วให้ทำอะไรบ้าง
ได้ คุณจิ๊บจะลองตัวไหนดีตัว Butterfly Tea จะเป็นเป็นเป็นชาที่ค่อนข้างหอมด้วย
เอ่ อได้เลย ค่ะ
แล้วก็สีจะสวยด้วยค่ะค่ะ
เออ ค่ะ
ลองชิมกันค่ะ
นี่อืมอืมอืม
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกผ่อนคลายเลย
หอมไหมคะ
นะคะ
หอมด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะรู้สึกรู้สึกผ่อนคลายค่ะ
ใช่ ค่ะนอกจากชาที่เสิร์ฟให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เครื่องดื่มเย็นๆสดชื่นนะคะ ที่ Longevity Bar แห่งนี้เขาก็มีบริการด้วย เห็นด้านหน้าสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
สองแก้วนี้คือเครื่องดื่มอะไรคะ
อือหือ อ่าตัวนี้จะเป็น Celerita ค่ะแล้วก็
อืม
Mint Chill ค่ะ
ค่ะ มีส่วนประกอบของอะไรบ้างเอ่ยสำหรับแก้วนี้
มีแตงกวานะคะ แตงกวาต้น celery แล้วก็มีมะนาว
อืม
แล้วก็มีสับปะรด
อ่านะคะก็เดี๋ยวทิพย์จะลองทำดู
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
เราก็
นอกจากนี้ก็จะมีเมนูอีก สาม เมนูนะคะใน Longevity Bar ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น สอง ใน ห้า ที่เราจะเสิร์ฟ
มีอันไหนบ้างเอ่ยด้านข้างนี้
ค่ะ ตัวนี้จะมี Mint Chill นะคะ Mint Chill เราก็จะใส่ชาเขียว ชาเขียวแล้วก็เป็นใบมิ้นท์ค่ะ
อืม
อันนี้ต้องใส่มะนาวแล้ว infuse สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
ใช่ถึงถึงจะได้รสรสชาตินะคะ ประมาณสองถึงสาม
อืม
ชั่วโมงก็น่าจะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะว่าอันนี้คืออันที่คุณเทเรซ่าทำนะคะก็จะสวยมากเลยค่ะอืมสดชื่นมาก
ค่ะ อืม อืม
มันแบบ fresh ทันทีเลยอะ
ค่ะ เป็น healthy drink
ใช
ใช่
นะคะแคลอรี่ต่ำด้วยแล้วเราจะลองที่ทิพทำนะ
จะใช่ค่ะ
<laughs> ก็อร่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าคุณเทเรซ่าทำหมดเลยค่ะทิพแค่มาเทใส่เฉย
อร่อยเหมือนกันเนาะ อืมจะมีแบบเปรี้ยวๆนะคะหวานๆจาก
อืม ค่ะ
แตงกวาสับปะรดด้วย
นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชาใครที่มาที่นี่แล้วสนใจอยากจะลองเครื่องดื่มแบบนี้ก็มาลอง
อืม
Longevity Drink ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่ทิพย์ได้ให้เวลากับตัวเองที่ Longevity Hub by Clinique La Prairie ซึ่งระหว่างวันหรือว่าก่อนจะเดินทางกลับ ถ้ามีเวลาแวะที่ชั้น สิบสอง ทาน Afternoon Tea อร่อยๆ พร้อมกับชมวิวเมืองสวยๆ ที่ Saint Regis Bar กันได้ด้วยนะคะ วันนี้ชาร์จพลังเต็มที่พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตแล้วล่ะค่ะเพราะการฮีลใจไม่ได้มีแบบเดียว เลือกแบบที่ใช่ มีความสุขได้ง่ายๆ มีความทุกข์ให้น้อยลง สัปดาห์หน้าชลรัศมีกับ วี ไอ พี จะพาคุณผู้ชมไปฮีลใจในรูปแบบไหน กลับมาติดตามด้วยกัน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ นะคะขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนสำหรับแฟนๆชลรัศมีกับ วี ไอ พี ทิปปี้ฮีลใจ วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางฮีลใจ ให้ได้ฟังกันเพลินๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ ทิปปี้ฮีลใจ ฟังกันได้ใน Spotify และ YouTube Rainbow Media ค่ะ
Amarin Tiwi.